โอปอลเป็นอัญมณีที่มีความสวยงามและน่าหลงใหล ด้วยลักษณะที่โดดเด่นขององค์การสะท้อนแสงเป็นสีรุ้งที่เปลี่ยนแปลงตามมุมของแสงที่ตกกระทบ หินโอปอลถือเป็นหนึ่งในหินที่มีความงามและความหลากหลายทางสีมากที่สุดในโลก และเป็นที่รู้จักในหลายวัฒนธรรมทั้งในด้านความเชื่อและตำนาน โดยเฉพาะในด้านการปกป้องการเสริมสร้างพลังและความโชคดีนี่คือตำนานและความเชื่อเกี่ยวกับหินโอปอลที่โดดเด่นในประวัติศาสตร์ ความเชื่อและตำนานของโอปอลตำนานโรมัน ในตำนานโรมันโอปอลถูกมองว่าเป็นอัญมณีแห่งความหวังและโชคลาภ ชาวโรมันเชื่อว่าโอปอลเป็นสัญลักษณ์ของความรักและความศรัทธา และมอบให้เป็นของขวัญในโอกาสพิเศษตำนานกรีกโบราณ ชาวกรีกโบราณเชื่อว่าโอปอลเป็นหินที่เทพเจ้ามอบให้มนุษย์เพื่อมอบพลังแห่งการมองเห็นในอนาคตและเสริมสร้างปัญญา พวกเขาเชื่อว่าโอปอลช่วยในการสื่อสารกับเทพเจ้าและการปกป้องจากอันตรายความเชื่อในยุคกลาง ในยุโรปยุคกลางโอปอลถือว่าเป็นหินที่นำมาซึ่งโชคลาภและความเจริญรุ่งเรือง เชื่อว่าโอปอลสามารถเสริมสร้างพลังของอัญมณีอื่นๆที่อยู่รอบตัวและป้องกันโรคภัยไข้เจ็บได้ความเชื่อของชนพื้นเมืองออสเตรเลีย ชนเผ่าพื้นเมืองของออสเตรเลียเชื่อว่าโอปอลเป็นหินแห่งสวงสวรรค์ ซึ่งเกิดจากสายรุ้งที่ตกลงมาจากท้องฟ้าและรวมตัวเป็นหินที่มีสีรุ้งในเนื้อ พวกเขาเชื่อว่าโอปอลเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณของโลกและธรรมชาติความหมายของโอปอลในด้านจิตวิญญาณเสริมสร้างจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ โอปอลเป็นที่รู้จักในการกระตุ้นจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ ช่วยให้ผู้สวมใส่รู้สึกเปิดใจกับไอเดียใหม่ๆและเพิ่มพลังทางศิลปะพลังการรักษาทางจิตใจ เชื่อกันว่าโอปอลสามารถใช้ในการบำบัดจิตใจที่เหนื่อยล้าและช่วยในการเสริมสร้างสมาธิและความมั่นคงทางอารมณ์เครื่องรางแห่งความรัก โอปอลมักถูกมอบให้เป็นเครื่องรางแห่งความรัก และถือเป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์และความภักดีการใช้งานของโอปอลในชีวิตประจำวันโอปอลถูกนำมาใช้ในเครื่องประดับต่างๆ เช่นแหวนสร้อยคอต่างหูและกำไลซึ่งถือเป็นอัญมณีที่มีความสวยงามและมีความหมายเชิงสัญลักษณ์สูง นอกจากนี้ยังใช้ในพิธีกรรมทางศาสนาและจิตวิญญาณ